เอาละฮะสวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่านนะครับผม necross ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่ Channel One Piece Fighting Path X necross นะครับ Channel นี้จะผลิตคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม One Piece Fighting Path เป็นหลัก ถ้าหากคุณไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารและ guideline ดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้ เพราะว่าผมมีเมนูเด็ดๆมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมทุกคลิปแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเล่นกิจกรรมใหม่ครับกิจกรรมนี้เราจะสามารถได้รับไอ้เจ้าหมาฟรีด้วยนะหมาก็คือหมาตัวนี้ฮะให้คุณผู้ชมมาดูก่อนนี่หน้าตาของหมา ซึ่งผมไม่ทราบได้ว่าในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับไอ้เจ้าหมาตัวเนี้ยมันจะได้ถาวรหรือเปล่า แต่มันน่ารักมากๆเลยคุณผู้ชมดูจมูกมันดิโอ้หน้าเกาไหมอ่ะน่ารักสุดๆไปเลยเออไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัย <laughs> อ่ะในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับเราก็แค่หาเจ้าจี้เพชรตรงนี้นะครับอ่ะไม่ใช่จี้เพชรจี้รูปหัวใจทับทิมนะครับผม สรุปจะเอายังไงกันแน่จี้จี้เพชรจี้รูปหัวใจทับทิมเอาเป็นว่าเป็นจี้ทับทิมรูปหัวใจแล้วกันนะครับสำหรับจี้ตรงนี้เราสามารถหาได้หลักๆอยู่ทั้งหมดสี่จุดนะครับอ่าเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่ามันหาได้ทั้งหมดหกจุดแต่ณปัจจุบันตอนนี้อัปเดตมาเพียงแค่สี่จุดนะครับกิจกรรมมีตั้งแต่ สิบแปด พฤษภาคมเวลาตีสี่นะครับตามเวลาประเทศไทยนะถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างนานเลยอ่ะโอเควิธีการค้นหาก็ง่ายมากๆเลยนะครับขั้นตอนแรกให้คุณผู้ชมไปดูที่ร้านหมูก่อนนะครับร้านหมูอ่ะไม่ใช่ร้านหมูธนาคารหมูนะธนาคารหมูคลิปที่แล้วผมอธิบายไปแล้วนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้รับชมอย่าลืมแวะไปรับชมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับ necross นะไปรับชมหน่อยสาธุขอให้ถูกเลขนะแม่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของธนาคารหมูครับมันจะอยู่ในร้านค้าของธนาคารหมูตรงนี้เลยนะครับผมสามารถซื้อได้สามร้อยจี้ครับอ่ะเดี๋ยวเอาสามร้อยไว้ในใจก่อนนะคือเราจะต้องหาทั้งหมดเจ็ดร้อยนะครับผมตามกิจกรรมนี้เลยเนี่ยฮะเจ็ดร้อยจี้ก็รับเจ้าชูชูไปเลยชื่อชูชูหรือเปล่าจำไม่ได้เอาเป็นว่าชูชูนั่นแหละนะเข้าใจตามผมว่ามันชื่อชูชูนะหรือว่าถ้าหากมันมีชื่ออื่นก็คอมเมนต์ไว้ขอบคุณมากๆครับโอเคเจ็ดร้อยจี้นะสำหรับเจ้าชูชูตัวนี้เดี๋ยวเราไปหาจุดอื่นกันบ้างครับว่าเราจะสามารถหาได้จากตรงไหนอีกนะครับผมตอนนี้ผมมีสามร้อยแล้วใช่ไหมให้เรามาดูที่กิจกรรมตรงนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนหานะผมจำไม่ได้อ่าเจอแล้วอันนี้ก็คือกิจกรรมรักมารักกลับไม่โกงฮะสำหรับกิจกรรมสองคู่รักลูฟี่ and โบอาแฮนค็อกนั่นเองนะครับผมถ้าหากเราได้ตัวละครลูฟี่หรือตัวละครโบอาแฮนค็อกระดับห้าดาวเราก็รับไปเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์นะอ่าอันนี้ไม่ใช่อุปกรณ์สิมันเป็นมันเป็นอุปกรณ์นั่นแหละแต่ว่ามันมีชื่ออีกชื่อหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันชื่ออะไรแล้วกันนะตรงนี้จะได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยจี้ครับผมสำหรับตัวเดียวแต่ว่าถ้าหากได้สองตัวก็คือสองร้อยจี้ตรงนี้ผมก็ตีไปห้าร้อยละเออแป๊บเดียวได้ห้าร้อยแล้วง่ายมากครับคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมจะต้องใช้ สองพัน ผลไม้ปีศาจสีทองตามคลิปที่แล้วนะครับก็คือเอาไปเปิดบัญชีธนาคารหมูก่อนนะอ่ะตามนั้นนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับมาดูตรงนี้ นี่เลย อันนี้ก็คือร้านค้าสมบัติของนามินั่นเองนะครับ จำเป็นต้องซื้อนะ ถ้าหากไม่ซื้อ หนึ่งร้อย ตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะได้เยอะมากๆเลยนะ กิจกรรมนี้อาจจะไม่ใช่กิจกรรมสำหรับสายฟรีจ๋าๆซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อน ตอนเนี้ยมันมีทั้งหมดแค่ สี่ กิจกรรมที่เราสามารถหาได้ไง อีก สอง กิจกรรมยังไม่มา อีก สอง กิจกรรมเนี่ยผมรับรองได้เลยว่าสายฟรีหาได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับสำหรับอีก สอง กิจกรรมนั้นรอมันเข้ามาก่อนแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับสมบัตินามิตรงนี้ผมขออนุญาตกดซื้อเลยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะเอาจี้ทับทิมรูปหัวใจ หนึ่งร้อย แต้มตรงนี้นั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตกดซื้อเลยแล้วกันนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับจี้รูปหัวใจตรงนี้นะจ๊ะอ่ะ แล้วก็ขอกดรับตรงนี้หน่อย มันเป็นใบสุ่มสมบัติฮะ เออ ที่ผมมากดรับ เพราะว่าผมจะสุ่มให้คุณผู้ชมดู และอีกอย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมนี้ค่อนข้างเกลือครับคุณผู้ชมครับ ดูรอบนี้ผมได้ สิบเก้า ผลมาดูอีกรอบหนึ่งฮะ คือไม่เคยออกเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย มันออกแต่เกลือครับคุณผู้ชมนะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ เสียเงินหนึ่งหยวน <laughs> ถือว่าดี ถือว่าดี อันนี้ผมชอบครับ ผมชอบ แต่ว่าจะชอบมากกว่านี้ถ้าหากมันออกไอ้เก้าเก้าเก้า เนี่ย หรือว่า ห้า ตัวนี้ก็ได้ฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะ รอบหน้าขอให้ออกนะ จี เอ็ม นะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งเราสามารถหาได้จากการซื้อแพ็คของขวัญในร้านค้านั่นเองนะครับผม ตรงนี้ค่อนข้างแพง ถ้าหากเป็นไปได้ข้ามไปเลยฮะ ข้ามไปเลย <laughs> มันแพงมากเนี่ย คุณจะเอาแค่ ยี่สิบ จี้ใช่ไหม คุณต้องเติม หกพันสี่ร้อยแปดสิบ เพชรอะ ค่อนข้างแพงนะคุณผู้ชมนะ เออ ตามนี้เลยฮะ มันจะมีแพ็คอื่นๆด้วย แต่แพ็คอื่นๆก็ไม่ได้คุ้มอย่างที่คิด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรออีก สอง กิจกรรมนะครับผม ซึ่งตอนนี้ในตัวผมอะ มันมีทั้งหมดอยู่ สี่ร้อย แล้วนะ เนี่ยฮะ ตามนี้เลย สี่ร้อย สี่ร้อย เอาจี้หายอยู่ไหนเอ่ย จี้ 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 โอเค สรุปมันอยู่หน้ากิจกรรมครับ ตอนนี้ผมมี สองร้อย นะครับ ไม่ใช่ สี่ร้อย ผมคำนวณพลาด แต่ว่าต้องอธิบายให้คุณผู้ชมก่อนว่า ณ ปัจจุบันตอนนี้ผมได้จากตรงจุดนี้ครับ ตรงจุดที่ผมทำลูฟี่ถึงระดับ ห้า ดาวนั่นเองครับผม แต่ว่าแฮนค็อกเนี่ยผมยังไม่ได้ทำ ตรงนี้ก็ค่อนข้างเสียดายเลยนะครับ ถ้าหากอยากทำแฮนค็อกไวๆ ก็สามารถมาเปิดกาชาตรงนี้กันได้เลยนะครับ กาชามันจะยิ่งน่าสนใจมากกว่านี้ ถ้าหากมันปรับ rate จาก เก้าสิบ เหลือ ห้าสิบ นะ สำหรับตัววนนะ เออ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่ามันค่อนข้างเป็นไปได้ยากนั่นเองนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่ผมซื้อสมบัตินามินั่นเองครับ นี่เลย ผมก็ได้มาทั้งหมด สองร้อย ใช่ไหม แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งครับที่ผมจะซื้อทั้งหมด สามร้อย นะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อน นี่เลยอยู่ที่ร้านค้าธนาคารหมูนะครับ ตรงนี้ฮะ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ซื้อให้ดูครับ ซื้อให้ดู เรียบร้อย แล้วก็มีทั้งหมด ห้าร้อย ครับ ห้าร้อย แล้วนะ อ้าว ไหนอะ ห้าร้อย ผม เฮ้ย วัด อยู่ไหน อยู่นี่เหรอ อ๋อ มาแอบอยู่นี่นี่เอง ปะโถ ใจหายใจคว่ำหมดเลย เจ้าจี้ทับทิมรูปหัวใจ อ่า โอเคฮะ คุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ทั้งหมด ห้าร้อย แล้วนะ ผมหายแค่ สองร้อย ครับ ง่ายๆครับคุณผู้ชมอันนี้ก็คือในส่วนของการเล่นกิจกรรมนี้อีกสองร้อยเดี๋ยวรออีกสองกิจกรรมนะผมมั่นใจได้เลยว่าไอ้สองกิจกรรมนั้นเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่เข้าถึงง่ายนั่นเองนะครับไม่น่าจะเข้าถึงยากอะไรขนาดนั้นเพราะว่าสำหรับกิจกรรมเกม One Piece Fighting Path ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมที่รองรับทั้งสายฟรีและก็สายเติมนั่นเองนะครับตรงนี้สำหรับคนไหนที่เป็นสายเติมก็มาเติมยัดกันก่อนได้เลยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะเติมก่อนได้ก่อนนะก็จะประมาณนี้เอาใครทัก Facebook มาขออภัยครับลืมปิดแจ้งเตือนโอเคนะสำหรับคลิปนี้ผม necross ขอตัวลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย